พี่น้อง มันหมานแล้วครับ มันหมานแล้ว พี่น้องทุกคนครับ นี่ครับ ต้มปลาใส่ลอบ กับข้าวแลงครับ ใส่ผักขะแยงหอมห่วยห่วย นี่ก็ สวัสดีตอนแลงๆ ครับพี่น้อง พามายามลอบครับ หม่องเก่านี่แหละครับ นี่ครับ อันนี้บ่อร้าง อันนี้ไม้บ่อร้าง โอ้ น้ำขึ้นคักมื้อนี้ โอ้ พี่น้อง ปลาเป็นเพื่อนอยู่ จักมื้อสิลงไป ย่างลงไปใส่เบ็ดโฟมพี่น้องพู้น ตามเกาะตามอันนี้ ไปพี่น้องไปลุ้นกันเลยครับ หลังแรกพี่น้อง ปลาสลิดตัวหนึ่งครับ ปลาสลิดตัวหนึ่ง เดี๋ยวสิย้ายหม่องครับ อ่ะ ปลาสลิดตัวหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวจะย้ายไปใส่หม่องพุ้นหม่องเก่ามัน หม่องนี้ปลาบ่เข้าพี่น้อง บ่แม่นทางปลาเนาะ ไปลุ้นทั้งสองครับพี่น้อง อันนี้เข้าบ่เนาะพี่น้อง บ่เข้า เดี๋ยวจะย้ายครับพี่น้อง เดี๋ยวจะย้ายหม่องครับ มาเบิ่งหลังนี่ครับ หลังที่สาม หลังไฮไลท์ครับ คันบ่เข้าหลังนี่ครับ บ่ได้กินเลยครับ พี่น้อง มันหมานแล้วครับ มันหมานแล้ว หมานครับ มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้ว ปลาค่อบางใหญ่เลยสองตัวนี่ อู้ เอ้ย จังเลยพี่น้องเอ้ย ปลาค่อสามครับนี่ ปลาค่อสาม ปลาค่อสามตัว มันหมานเลยครับมื้อนี้ ได้หลังเดียวคุ้มเลยนะครับพี่น้อง เป็นไงครับพี่น้อง เฮ้ย จังบ่บัดนี้ เขาจนได้ งวดที่แล้วเขาแต่ปลานิลครับ งวดนี้เขาปลาค่อ ได้ต้มแล้วครับพี่น้อง ต้มแล้วมื้อนี้ โอ้โห โอ้โห โอ้ย จะได้หูดื้อครับแท้ ดื้อแฮง สามตัวครับ โอ้ย โอ้ย มันหมาน มันหมานพี่น้อง จัง มื้อนี้ก็จังเลย ไปต้มแล้วมื้อนี้ เอ้ย พี่น้อง แบบยังไงแล้ว บักนี่คางดำเลยพี่น้องคางดำล้วนๆเลย นะครับ คางดำล้วนๆมื้อนี้ปลานิลบ่เห็น ปลาสลิดตัวหนึ่งครับนี่ ปลาสลิดตัวหนึ่งครับ มันหมานพี่น้องมันหมานแล้ว เดี๋ยวไปพ้อกันเฮ็ดเมนูครับพี่น้อง เฮ็ดเมนูอยู่บ้านครับ โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ถือว่าหมัน นี่ครับ คอสามครับคอสามคางดำประมาณ6-7ตัวนั่นแหละ มื้อนี้ปลานิลบ่ถือครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลอบไปก่อนเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่บ้านครับพี่น้องเฮ็ดเมนูยังกินไปกันเลยครับ มันมาเลยครับ หลังจากยามลอบมาพี่น้อง ข้างหม้อครับข้างหม้อเดือดแล้ว นี่ครับปลาเฮา ต้มสองตัวครับ มันก็แบ่งทีมงานไปกินครับพี่น้อง แบ่งทีมงานไปกินน้ำครับ ต้มสองตัวกินบ่เบิดผู้เดียวครับพี่น้อง ใส่พริกลงไปครับ ใส่พริกลงไปเรียบร้อยครับพี่น้อง มะขามเปียกลงไป ต้มแบบลาวๆครับต้มแบบบ้านเฮาครับ ใส่ปลาร้าลงไปครับปลาร้า ใส่เป็นตอนเลย ขาดปลาร้าบ่ได้เด้พี่น้อง นี่ครับ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวมารอ เสียบๆด้วยกันครับ รสดีจักหน่อยนึง ไม่ต้องใส่หลายครับเพิ่มความนัว ใส่ลงไปเลยครับพี่น้อง บ่ได้ตัดเลยครับนี่ใส่ไปโตเลย นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวปิดฝาไว้ครับพี่น้อง ปิดฝาไว้จะเข้าครับ รอปลาสุกครับพี่น้อง ใส่ผงนัวลงไปพี่น้อง ผงนัวตามใจชอบด้วยครับ ใส่หลายเสียบหลาย มักหน่อยก็ใส่หน่อยครับพี่น้อง ปลาสุกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ นี่พระเอกของเฮาครับ ผักขะแยงเหี่ยว ผักขะแยงบ้านเฮาเด้อครับพี่น้อง ผักขะแยงบ้านเฮาครับ ใส่ลงไปเลย เพิ่มความหอมครับ เหี่ยวๆ แฮงหอมครับ ผักขะแยงบ้านเฮา ไปครับพี่น้อง กินนำกันครับ แล้วแล้วครับ พี่น้องทุกคนครับ นี่ครับ ต้มปลาใส่ลอบ กับข้าวแลงครับ ใส่ผักขะแยงหอมห่วยห่วย นี่ก็ถ้วยแจ่วครับพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อครับ มาเด้อ กินข้าวแลงนำกันครับ ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ครับผม อีสานคักคัก Channel นะครับ ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในครับ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับพี่น้อง เพื่อสิบ่พลาดคลิปหน้า ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ไปแล้วครับพี่น้อง ขอตัวกินข้าวก่อนครับ สวัสดีครับ